เอาละค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กันที่รุ่นที่ 4 แล้วนะคะสำหรับกันชนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสอบถามข้อมูลกันเหมือนเดิมนะคะ ว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามีชื่อรุ่นว่าอะไร แล้วก็แตกต่างกับรุ่นที่เราดูกันที่ผ่านมายังไงนะคะ เดี๋ยวไปถามพี่ม่อนเหมือนเดิมเลยค่ะ
โอเคนะครับก็น้องป๊อกกี้สนใจในตัวไหนเอ่ย
ตัวนี้นะคะคืออันดับแรกมองมานี่มันเล็กกว่า
ใช่
รุ่นอื่นๆชื่อรุ่นนี้เขาเรียกว่าอะไรคะพี่ม่อน
ใช่แล้ว ชื่อรุ่นตัวนี้นะครับเป็นรุ่น DECA 270 หรือว่า 320 นั่นเองจะเป็นรถรุ่นเดียวกันแต่จะแตกต่างกันที่แรงม้า
อ๋อต่างกันที่แรงม้านะคะ
ใช
แล้วก็ตรงนี้อ๋อนี่เลยแตกต่างตรงนี้ก็ไม่เหมือนกัน
่ ใช่แล้วเพราะว่า
ตรงนี้คือยังไงคะ
ก็แต่รุ่นต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีความที่แตกต่างกันออกไปอย่างตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกันชน
ค่ะ
DECA 270 หรือว่า 320 นั่นเองตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงไฟหรือตะแกรงช่องกันชนที่คุณลูกค้าเนี่ยสั่งทำเพิ่มเติมตัวนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ารถที่ว่าไม่ได้วิ่งดินเขาจะนิยมใส่ตะแกรงไฟแต่ถ้าเป็นตระกูลวิ่งดินเนี่ยเขาจะเจาะช่องตะแกรงไฟหรือ
ค่ะ อ๋อ
เจาะช่องตะแกรงกันชนนั่นเองเพราะว่าเวลาถ้ารถติดลมหรือติดดินเนี่ย
ค่ะ
เขาจะต้องเอาตัวตะขอลาก มาแต่ตัวนี้มันไม่ได้ใช้ในตระกูลพวกขอลากก็เลยจะปิดเต็ม
อืม อ๋อตรงนี้คือจะใช้หรือไม่ใช้ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลย
ก็ได้แล้วแต่ลูกค้า
แล้วต่อมาค่ะเรามาดูช่องสองช่องตรงนี้ซ้ายขวาค่ะพี่ม่อน
ก็สองช่องตัวนี้เอาไว้ใส่ไฟหน้ารถนั่นเอง
คือ อ๋อก็คือเป็นช่องเว้นช่องไฟเอาไว้นะคะ
ใช่ไว้ใส่หน้ารถ
อันนี้ก็บอกว่าเป็นไซส์เล็กกว่าทุกรุ่นที่เราดูมาแล้วก็ดูแบบว่าเรียบๆแล้วก็โฉบเฉี่ยวแล้วก็ด้านล่างค่ะตรงนี้
ใช่ ด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นชายล่างของ320นั่นเองตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่2แบบจะมีชายล่าง320กับ270ถ้า 320เนี่ยเขาจะมีช่องฉลุตรงกลาง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชาย270เนี่ยจะเป็นชายทึบ
อืม
จะไม่มีตัวนี้จะเป็นทึบลงไปเลย
ค่ะแล้วทึบนี่ต่างจากแบบนี้ยังไงคะ
ก็เรียกได้ว่าไม่ต่างกันแล้วแต่ชอบมากกว่า
อ๋อแล้วแต่ชอบ
ถ้าเป็น270ก็จะใส่ชายทึบแต่ถ้า320ก็จะเป็นชายที่ว่าฉลุแล้วก็ใส่ช่องตะแกรง
ค่ะ
ก็ไม่ต่างกัน
ก็ต้องบอกว่าสะดวกต่อการใช้งานด้วยแล้วก็เพื่อความสวยงามด้วยว่าตอบโจทย์แบบไหนคือแต่ละคนรถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันความชอบของแต่ละคนต่างกันหรือถ้าใครที่บอกว่าไม่ได้ชอบแบบเดิมๆแบบนี้ที่บริษัทเราจัดทำคือจะสั่งทำเพิ่มเติมพิเศษแบบไหนได้หมดเลยนะคะและก็ในส่วนของคุณสมบัติพวกวัสดุตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะการเคลือบอะไรต่างๆคือ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่ก็วัสดุของเขานะครับหลักๆเลยกันชนกับชายเนี่ยจะเป็นเหล็กแล้วก็ผ่านกระบวนการชุบ
ค่ะ
CHROMIUM มาเป็นอย่างดีเลยนะครับก็ในส่วนของ
อืม
accessory อย่างอื่นเนี่ยเป็นคิ้วกับกันชนแป๊บกันชนเลี่ยมมุมกันชนพวกนี้จะทำจากงานสแตนเลสเกรด304แท้กันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ ก็บอกว่าคุณภาพดีทุกรุ่นคือดีแน่นอนการันตีได้เลยนะคะ
ใช่ ชุบ CHROMIUM หนาๆเลยนะครับเราการันตีได้